ฝนตกกระหน่ำลงมาห่าใหญ่ ซัดร่างของสี่นายพรานให้เปียกชุ่มโชก แต่ก็หาได้หยุดยั้งความตั้งใจที่จะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าอาถรรพ์ของพวกเขา แต่คนทั้งหมดก็หารู้ไม่ว่า ด้านหลังของพวกเขาห่างออกไปไม่ไกลเวลานี้ มีร่างของเสือร้ายลายพาดกรตัวใหญ่กำลังแอบย่องเดินสะกดรอยมาอย่างเงียบๆมันคงเฝ้ารอโอกาสเหมาะที่จะเข้ามากระโจนเข่นฆ่าพวกเขา เรื่องราวต่อไปจากนี้จะเป็นอย่างไร คนทั้งสี่จะสามารถเอาชีวิตรอดออกมาจากป่าได้หรือไม่ เชิญ FC ทุกท่านติดตามรับฟังความสนุกตื่นเต้นได้ในนิยายเรื่อง พรานเลิศปราบสมิง บทประพันธ์โดยอาจารย์ซุ้มกระบือเพชร แอดมินขอขอบพระคุณมาในโอกาสนี้ด้วยครับ หาก FC ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ในเช้าของวันหนึ่งที่อากาศสดใส มีชายสี่คนแต่งตัวดูท่าทีภูมิฐาน คนแรกเป็นตำรวจยศนายดาบ มีชื่อว่าดาบหมาย ส่วนคนที่สองเป็นถึงนักธุรกิจใหญ่ รูปร่างอ้วนจ้ำม่ำ เขาชื่อว่าเฮียอ้วน และสองคนสุดท้ายนั้นเป็นพ่อลูกกัน นั่นก็คือคุณทวีซึ่งเป็นพ่อและทนงเป็นลูก ทั้งสองทำธุรกิจขนส่งไม้แปรรูปออกนอกประเทศ ทั้งสี่คนค่อนข้างสนิทสนมกัน นั่นอาจจะเป็นเพราะทั้งดาบหมายและเฮียอ้วนและคุณทนง ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่มหาลัย จึงทำให้ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆ ทั้งสี่คนชอบไปซ้อมยิงปืนด้วยกัน แต่ครั้งนี้ทุกคนอยากจะมาเข้าป่า เพื่อที่จะได้ลองยิงสัตว์ดูสักครั้ง และก็ถือโอกาสได้มาเที่ยวพักผ่อนไปด้วยในตัว ทั้งหมดขับรถตรงเข้ามายังบ้านของพรานเลิศ ตามคำแนะนำจากปากของผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับ จะไปไหนกันเหรอครับเนี่ย มากันตั้งหลายคนเลย พรานเลิศยกมือขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทาย นี่ใช่บ้านของพรานเลิศหรือเปล่า ดาบหมายเอ่ยถาม ใช่ครับ ผมชื่อพรานเลิศ ชายที่มีรูปร่างบึกบึนผิวดำแดงเอ่ยตอบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะพรานเลิศ พอดีพวกผมมาจากในเมือง อยากจะลองมาสัมผัสกับธรรมชาติ และก็ว่าจะมาลองหายิงสัตว์ดูสักครั้ง พรานเลิศพอจะว่างนำทางให้ได้ไหม ส่วนเรื่องค่าจ้างรางวัล พรานเลิศก็เรียกมาได้เลย พวกฉันไม่เกี่ยง ดาบหมายพูดขึ้นกับพรานเลิศ แล้วแต่ว่าพวกเจ้านายอยากจะไปล่าสัตว์อะไรเป็นพิเศษไหมครับ ผมจะได้พาไปถูก พวกฉันยังไม่เคยล่าสัตว์เลยสักครั้งพรานเลิศพอจะแนะนำได้ไหมล่ะขุนทวีเอ่ยถามขึ้นบ้าง พรานเลิศนิ่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า พวกเจ้านายมีเวลาประมาณกี่วันนะครับผมจะได้กะระยะทางได้ถูก ก็ทั้งไปและกลับไม่เกิน7 วันนะพรานดาบหมายกล่าวพรานเลิศนิ่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาบ้างว่า งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดงไม้แดงนะครับแถวนั้นนอกจากจะมีธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้วยังมีพวกสัตว์ให้ยิงอีกด้วยครับเผลอๆถ้าโชคดีเราอาจจะได้เจอกับพวกวัวแดงหรือพวกกระทิงป่าก็ได้นะครับนาย เอาแบบนั้นก็ได้ดีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นก็เอาตามที่พรานเลิศว่าเลยขุนทวีเอ่ย คือว่าผมขอเบิกเงินสัก 5,000 ก่อนได้ไหมครับพอดีผมจะต้องนำไปซื้อข้าวของจำเป็นและก็ต้องไปจ้างวานวัวเทียมเกวียนด้วยนะครับนาย เอาสิพรานเลิศขุนทวีพูดขึ้นก่อนจะควักเงินแล้วส่งให้ พรานเลิศที่รับเงินมาแล้วเขาก็รีบไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นแล้วเดินกลับไปยังบ้านหลังหนึ่งก่อนจะเดินกลับมาเพื่อจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวเขาใช้เวลาเพียงไม่นานก็เดินสะพายปืนและย่ามออกมาจากบ้าน ขอโทษทีนะครับนายที่ทำให้รอนานพรานเลิศกล่าว ไม่นานดูๆแล้วจะเร็วไปด้วยซ้ำขุนทวีพูดขึ้น ถ้าอย่างนั้นพวกคุณก็เตรียมสัมภาระกันได้เลยนะครับ อีกสักประเดี๋ยวเกวียนที่ผมไปจ้างก็น่าจะมาถึงแล้วหรอครับนายพรานเลิศกล่าว ทั้งหมดรีบกลับไปที่หลังรถก่อนจะคว้าเอาปืนยาวไรเฟิลขึ้นสะพายบ่าและหยิบเอาเข็มขัดสนามขึ้นมารัดไว้ที่เอวซึ่งด้านข้างเป็นปืนสั้นและมีดที่ใส่อยู่ในซองหนังจากนั้นจึงพากันสะพายเป้กระเป๋าเดินป่าดูแล้วมันช่างดูทะมัดทะแมงเหลือเกินผิดแผกแตกต่างไปจากเขาอย่างสิ้นเชิง ไม่นานเท่าไรนักเสียงย่ำเท้าของวัวก็เดินเข้ามาใกล้ๆพรานเลิศจึงเดินออกไปชะเง้อหน้ามองดูก่อนจะพูดขึ้นว่า วัวเทียมเกวียนที่ผมจ้างมาถึงแล้วครับเจ้านายทั้งหมดที่ได้ยินจึงพากันขยับตัวลุกขึ้นก่อนจะเตรียมพร้อมออกมายืนรอที่หน้าบ้าน นี่พรานทำไมเราต้องมานั่งวัวลากอะไรแบบนี้ด้วยล่ะดูท่าน่าจะเมื่อยและเจ็บตูดน่าดูเลยนะ เหี่ยอ้วนเอ่ยถามขึ้น นั่นก็เพราะหนทางที่ค่อนข้างไกลและเป็นทางเส้นเล็กๆในป่าซึ่งรถทั่วไปไม่สามารถที่จะขับพาเข้าไปได้นะครับเฮียพรานเลิศเอ่ยตอบก่อนที่วัวรับจ้างจะมาหยุดอยู่ตรงหน้าของพวกเขา สวัสดีครับลุงแดงพรานเลิศยกมือไหว้แล้วกล่าวทักทาย สวัสดีวันนี้จะพาคณะคุณไปเที่ยวป่าแถบไหนหรือไอ้เลิศลุงแดงเอ่ยถาม ก็ว่าจะไปดงไม้แดงนะลุง ดีดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครไปป่านี้คงจะอุดมสมบูรณ์น่าดู ครับลุง พรานเลิศเอ่ยตอบสั้นๆ ก่อนจะช่วยพวกเจ้านายขนสัมภาระขึ้นไปไว้บนเกวียน และเมื่อทุกอย่างพรักพร้อมแล้ว เกวียนรับจ้างจึงค่อยๆออกเดินไปอย่างช้าๆ ก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าที่ดูรกทึบ คนในคณะของนายจ้างต่างพากันตื่นตาตื่นใจกับธรรมชาติรอบตัว ด่านกัวเทียมเกวียนเองก็ย่ำเดินไปเรื่อยๆ แม้หนทางจะเลอะเฉอะแฉะ แต่ก็ลุยผ่านไปได้อย่างสบาย เมื่อดวงตะวันที่เริ่มจะคล้อยต่ำลง กัวเทียมเกวียนก็พาทุกคนมาหยุดอยู่ที่ดงไม้ทึบเบื้องหน้า ดูท่าจะไปต่อไม่ได้แล้วละวะเลิศ ทางค่อนข้างรกทึบเกินไป ลุงแดงเอ่ย ไม่เป็นไรจ้ะลุง เดี๋ยวพวกฉันเดินลุยกันต่ออีกหน่อยก็น่าจะถึง นี่ก็น่าจะบ่ายมากแล้ว เดี๋ยวมานั่งพักกินข้าวด้วยกันก่อนนะลุงแดง พรานเลิศเอ่ยขึ้น เอาเลยเอาเลยตามสบายเลิศ ข้ารีบกลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดค่ำซะก่อน ส่วนข้าวเดี๋ยวข้าอาศัยกินตามทางไปเรื่อยๆ ลุงแดงว่า เอาอย่างนั้นก็ได้ครับลุง นี่ครับเงินค่าจ้าง พรานเลิศยื่นส่งเงินให้กับลุงแดงก่อนจะยกมือไหว้กล่าวขอบคุณ ไม่นานลุงแดงก็พางัววนหัวกลับแล้วเดินทางกลับออกจากป่าไป เสียงกระดิ่งพลางเลือนหายแล้วค่อยๆดังห่างออกไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นทั้งหมดต่างพากันมานั่งกินอาหาร โดยที่พรานเลิศจะนั่งห่างออกไปจากกลุ่มของคนเมือง เขาบอกว่าเพื่อจะได้เป็นการคุ้มกันให้กับพวกคนเมืองอีกชั้นหนึ่ง หากว่ามีสัตว์ร้ายเข้ามาเล่นงาน นกในป่าต่างพากันส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้ว มีบางครั้งที่พวกกระรอกท้องแดงต่างพากันกระโดดไปมาข้ามหัวของพวกนายจ้าง เหมือนกับว่าเป็นการท้าทาย เดี๋ยวเถอะไอ้กระรอกพวกนี้จะให้ข้ากินอิ่มก่อนก็แล้วกัน เหียอ้วนเอ่ยออกมา แล้วเมื่อไหร่เองจะอิ่มวะเพื่อน ธนงหันมาถามพลางหัวเราะล่า นั่นนะสิ ตอนนี้ข้าก็ยังไม่รู้สึกว่าในกระเพาะของข้าจะมีอาหารอยู่เลยว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งหมดต่างพากันอมยิ้มเอ็นดูในความตุ้ยนุ้ยของเฮียอ้วน เมื่อพากันกินจนอิ่ม ต่างก็พากันนั่งย่อยอยู่สักพัก ก่อนที่พรานเลิศจะพูดขึ้นว่า ตอนนี้หนทางที่จะไปป่าดงไม้แดงค่อนข้างจะรกชัด พวกเราจำเป็นจะต้องช่วยกันใช้มีดฟันเปิดทาง เพื่อที่จะเดินทางได้สะดวกขึ้นและไวขึ้นนะครับเจ้านาย แล้วมันไกลไหมล่ะพรานเลิศ กว่าจะไปถึงไอ้ดงไม้แดงที่ว่านะ ดาบไม้เอ่ยถาม จากที่ผมคาดการณ์พรุ่งนี้สายๆก็น่าจะถึงแล้วครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ป่าด้วยครับนาย ว่าจะรกขนาดไหน พรานเลิศเอ่ยตอบ เมื่อนั่งย่อยจนข้าวเรียงเม็ดกันดีแล้ว ทั้งหมดต่างพากันชักมีดออกมา ช่วยกันฟาดฟันพุ่มไม้ที่ขวางทางเดินพวกเขาอยู่ ไม่นานเท่าใดนักก็ทะลุเข้าสู่ทางด่านเก่า ที่บัดนี้มีพวกดงหญ้าและพุ่มไม้ขึ้นรกทึบ แต่ก็พอที่จะย่ำเดินฝ่าไปได้ แม้ทุกคนจะเดินอยู่ภายใต้ร่มไม้แต่กระนั้นมันก็ทำให้เฮียอ้วนเหนื่อยจนแทบเขาจะเป็นลมเขาเป็นลูกคุณหนูอยู่แต่ในห้องแอร์ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าใดนัก เฮ้ยไหวไหมวะไอ้ตีอ้วนหน้าตาเอ็งดูแย่ๆนะเสียงของธนงเอ่ยถาม ไอ้ไหวนะก็ไหวอยู่แต่ถ้าได้พักก็จะดีมากๆเขาเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหอบ พรานเลิศพรานเลิศหยุดพักกันก่อนเถิดเพื่อนผมทำท่าจะไม่ไหวแล้วธนงกล่าวพรานเลิศจึงหยุดชะงักเท้าก่อนจะหันมาพูดว่า งั้นพวกเจ้านายก็พักกันก่อนเถอะครับเดี๋ยวผมจะลองออกเดินสำรวจรอบๆพื้นที่นี้ดูสักหน่อย พูดจบพรานเลิศก็เดินออกไปสำรวจโดยรอบท่ามกลางสายตาของคณะของพวกเจ้านาย เฮ้ยไอ้ดาบไม้เอ็งลองจับพรานเลิศมาตรวจฉี่ดูหน่อยดีไหมวะข้าว่าแกดูดีดๆยังไงพี่กลวะธนงเอ่ยแซวขึ้นพลางหัวเราะล่า อย่าไปหาว่าเขาอย่างนั้นสิธนงเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาทวีพ่อของธนงเอ่ยขึ้น ใช่ข้าว่าเอ็งอย่าเพิ่งไปอะไรกับพรานเขามากนักเลยมาดูเพื่อนรักของเราก่อนดีกว่า ดาบไม้เอ่ยขึ้นก่อนที่จะหันไปมองอย่างเฮียอ้วนที่กำลังนั่งพิงต้นไม้หายใจพะงาบพะงาบอยู่ตรงนั้น เฮ้ยข้ายังไหวแค่ต้องการพักนิดหน่อยเท่านั้นเองเฮียอ้วนพูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาทำเอาทุกคนพากันหัวเราะคลึกครื้น เมื่อเวลาผ่านไปได้สักพักพรานเลิศก็เดินกลับมายังตำแหน่งของคณะเจ้านายอยู่ เป็นยังไงบ้างพรานเลิศดาบไม้เอ่ยถามขึ้น เมื่อตะกี้ผมเห็นฝูงหมูป่าครับเจ้านายกำลังลงมากินหน่อไม้อยู่ทางโน้นนะครับผมก็เลยรีบเดินกลับมากะว่าจะมาถามพวกเจ้านายว่าจะไปลองยิงกันหรือเปล่า ไปสิพรานไหนไหนมันอยู่ไหนพาผมไปเร็ว ตีอ้วนว่าแล้วก่อนจะถลันตัวลุกขึ้นพรวดทำเอาทุกคนถึงกับหันไปมองเป็นตาเดียวก่อนที่เสียงของคุณทวีจะเอ่ยสำทับขึ้นมาว่า ไปไปกันครับพรานนำทางไปได้เลย ครับเจ้านายถ้าอย่างนั้นก็ตามผมมาได้เลยพรานเลิศพูดขึ้นก่อนจะออกตัวเดินนำไปยังจุดที่พบกับหมูป่าทันที เมื่อทุกคนมาถึงก็เห็นว่าบริเวณนั้นมีหมูป่าอยู่หลายตัวกำลังพากันขุดดินขุดหน่อไม้โดยไม่มีตัวใดจะทันได้รู้ตัวเลยว่ามีพวกมนุษย์กำลังจ้องเอาชีวิตของพวกมันอยู่ ทุกคนต่างยกปืนขึ้นเข้าล่องบ่าก่อนจะพากันเล็งไปยังเป้าหมาย ไม่นานเสียงปืนของเฮียอ้วนก็แผ่สนั่นลั่นเปี้ยงขึ้น ทำเอาฝูงหมูป่าต่างพากันวิ่งหนีแตกกระเจิดกระเจิงจนคนที่เหลือต้องตัดสินใจเหนี่ยวไกยิงตามไปอย่างรวดเร็ว เสียงปืนหลายนัดดังสนั่นสถานลาวไพเมื่อสิ้นเสียงก็พบว่ามีหมูป่าตัวหนึ่งที่กำลังนอนดิ้นพลัดพลาดอยู่ใกล้ๆกับกอไผ่ นายจ้างทั้งหมดต่างพากันดีใจรีบถลันตัวเข้าไปหาในทันที พรานเลิศที่เห็นดังนั้นเขาพยายามจะร้องห้ามแต่กลับไม่มีใครสนใจในเสียงเรียกของเขาเลย เมื่อทั้งหมดเดินเข้าไปใกล้เจ้าหมูข้อร้ายที่เห็นว่ากำลังดิ้นเล่าๆอยู่นั้นพลันก็กระโจนเข้าหาพวกนายจ้างพรานเลิศที่เห็นดังนั้นจึงพุ่งกระโจนเข้าตะปบก่อนที่จะใช้มีดแทงเข้าที่ซอกคอของมันเสียงดังฉึก ส่งผลให้เลือดทะลักพุ่งกระฉูดสร้างความตื่นตะลึงให้กับพวกเจ้านายไม่น้อย ขอบใจมากนะพรานเลิศถ้าไม่ได้พรานเลิศช่วยไว้พวกเราคงโดนหมูป่าตัวนี้ขวิดเอาแน่ๆขุนทวีกล่าวขึ้น ไม่เป็นไรครับเจ้านายผมเองก็สะเพร่าที่บอกกับพวกเจ้านายไม่ทัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนยิงมันถูกตีอ้วนเอ่ยถาม โอ้โหไอ้ตีอ้วนเกือบจะโดนมันขวิดตายอยู่แล้วยังจะมาถามหาคนยิงอีกนู่นคนฆ่าจริงๆอยู่นู่นทนงว่าก่อนจะบุ้ยปากไปทางพรานเลิศ เอาละครับเจ้านายหนทางข้างหน้าค่อนข้างจะโล่งแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันก่อนนอนค้างกันที่นั่นสักคืนพรานเลิศกล่าวขึ้นทั้งหมดต่างพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วหมูตัวนี้ล่ะพรานเลิศดาบไม้เอ่ยถาม ก็คงต้องเอาไปด้วยครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมขอแรงเจ้านายมาช่วยผมแบกมันสักคนหนึ่งนะครับ ได้สิได้สิดาบหมายว่าก่อนที่พรานเลิศจะทำการผูกมัดข้อเท้าของหมูป่าจากนั้นจึงไปหาตัดไม้ไผ่เพื่อนำมาเป็นคานหาม เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วดาบไม้ที่ขันอาสาจึงเข้ามาช่วยพรานเลิศแบกหมูป่าตัวนั้นไป ทั้งหมดพากันออกเดินทางไปได้สักพักก็มาถึงยังเป้าหมายที่พรานเลิศได้มองเอาไว้ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเดี๋ยวพวกเจ้านายกางเต็นท์พักกันที่นั่นได้เลยนะครับให้กางเต็นท์เอาด้านหลังชนติดกับต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้นอนหลังละ2 คนนะครับพรานเลิศเอ่ยขึ้นคณะของนายจ้างต่างพยักหน้าอย่างเข้าใจโดยเฉพาะดาบไม้ที่เคยผ่านยุทธวิธีมาแล้ว ทั้งหมดจึงรีบไปประกอบเต็นท์ตามที่พรานเลิศบอกส่วนพรานเลิศเองก็เข้าไปชำแหละเนื้อหมูป่า เวลาผ่านไปได้พักหนึ่งพรานเลิศจึงนำเนื้อหมูป่าที่ชำแหละได้โรยเกลือหมักเอาไว้ก่อนจะไปหาไม้มาก่อไฟ ทางด้านของคณะนายจ้างตอนนี้ก็พากันกางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาต่างเดินตรงเข้ามายังกองไฟที่พรานเลิศได้ก่อขึ้น ตอนนี้พรานเลิศได้หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่และย่างเนื้อหมูทิ้งเอาไว้ เขารีบเดินไปหอบฟืนที่หาเตรียมเอาไว้แล้วมาวางไว้ข้างๆกองไฟก่อนที่เขาจะหยิบเอาผ้าใบขึ้นมาแล้วขึ้นกระโจมทรงสามเหลี่ยมอยู่ใกล้ๆกับเต็นท์ของพวกเจ้านาย เวลาล่วงผ่านไปจนกระทั่งค่ำคืน ทั้งหมดจึงพากันสวาปามข้าวและเนื้อหมูย่างด้วยความหิวกระหาย นั่นก็เพราะว่าอาจจะด้วยเพราะความเหนื่อยล้าในการเดินทาง เมื่อกินกันจนอิ่มทั้งหมดต่างพากันแยกย้ายเข้าไปนอนพักในเต็นท์ของตน เหลือทิ้งไว้แค่เพียงพรานเลิศเท่านั้นที่ยังคงเอาไม้ฟืนเติมเข้าใส่ในกองไฟ เสียงสะเก็ดไฟแตกดังเปาะแปะ อากาศในยามนี้เริ่มที่จะหนาวเย็นเยือก ความร้อนที่ได้จากกองไฟจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น พรานเลิศหันไปหยิบไม้ท่อนใหญ่โยนเข้าใส่ไว้ในกองไฟ ก่อนที่ตัวเขาจะมุดเข้ากระโจมที่พัก ไม่นานเสียงกรนจากเต็นท์ของนายจ้างก็ดังสนั่นขึ้น กลบเสียงร้องจากสัตว์ป่าในยามค่ำคืนในบริเวณนั้น พรานเลิศจ้องมองไปรอบๆอยู่พักใหญ่จนแน่ใจแล้วว่าจะไม่มีสัตว์ร้ายใดๆเข้ามาลอบจู่โจมทำร้ายพวกเขา พรานเลิศจึงนั่งปิดเปลือกตาลงโดยเอาหลังพิงกับต้นไม้ เวลาล่วงผ่านไปจนกระทั่งเช้ามืด พรานเลิศลืมตาขึ้นก่อนจะเอาเศษไม้แหย่เข้ากองไฟที่กำลังจะมอดลง จากนั้นจึงหุงข้าวและต้มน้ำแล้วหยิบเอาเนื้อหมูป่าขึ้นมาอังไฟ ตอนนี้ตีนฟ้าเริ่มจะยกขึ้นแล้วทำให้พอมองเห็นได้โดยรอบ ตื่นเช้าจังเลยนะครับพรานเลิศ เสียงคุณทวีเอ่ยถามขึ้น ครับเจ้านาย คุณทวีเองก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะครับ มาผมต้มน้ำร้อนเอาไว้แล้วกำลังร้อนๆเลยครับ มากินกาแฟด้วยกัน พรานเลิศเอ่ยชักชวน ก่อนจะลุกจากขอนไม้ให้คุณทวีนั่ง เขารีบหยิบกระบอกไม้ไผ่ที่ตัดทำเป็นแก้ว ก่อนจะชงกาแฟยื่นส่งให้กับทวี ทั้งสองพูดคุยกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งข้าวที่หุงไว้เสร็จกำลังร้อนระอุส่งกลิ่นหอมขึ้นมาอ่อนๆ ไม่นานทั้งสามคนก็ลุกตามกันมา พรานเลิศรีบลุกไปจัดแจงสถานที่ ก่อนจะนำข้าวสวยร้อนๆไปแผ่ไว้ แล้วแล่เนื้อหมูย่าง ทั้งหมดพากันกินข้าวท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยขุนเขา เมื่อกินกันจนอิ่มท้องดีแล้ว ก็พากันขยับตัวเพื่อย่อยอาหาร ไม่นานเท่าใดนัก พรานเลิศก็พาคณะสำรวจของพวกนายจ้างออกเดินทางกันต่ออีกครั้ง และวันนี้ยิ่งเดินเข้าไปลึกก็เริ่มพบกับเหล่าบรรดาสัตว์มากขึ้น มีบางครั้งที่เห็นเข้ากับพวกเก้งเคลื่อนตัวอยู่ไหวๆ แต่มันก็อยู่ค่อนข้างไกล พอขยับตัวเข้าไปใกล้ๆ พวกมันก็พากันเตลิดหนี ยากเหมือนกันนะพรานที่เราจะยิงสัตว์ได้สักตัว คุณทวีเอ่ยถาม ใช่ครับนาย ส่วนมากจะนั่งซุ่มรอยิงอยู่บนห้าง น้อยมากที่จะเดินเข้าไปยิงมันได้นะครับ พรานเลิศเอ่ยตอบ ในขณะที่ยังพากันเดินอยู่ พวกลิงป่าต่างพากันส่งเสียงร้องเจ๊กจ๊ากราวกับจะประกาศว่าแถวนี้พวกมันคือเจ้าถิ่น แม่อยากจะส่งกระสุนให้กินสักนัดจังเฮียอ้วนว่าพลางทำท่ายกปืนขึ้นเล็ง พวกลิงเองก็เหมือนจะรู้ตัวรีบกระโจนเผ่นหนีส่งเสียงร้องขึ้นอย่างเดือดดาลทำเอาคนทั้งคณะพากันขำคลืนออกมาและเมื่อเดินกันมาได้สักพักพรานเลิศก็บอกให้หยุดพัก ทุกคนต่างรีบเดินเข้าหาร่มไม้ก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งอย่างทันที เจ้านายครับก่อนจะนั่งยังไงช่วยมองรอบๆก่อนนะครับเผื่อมีพวกสัตว์มีพิษหรือไอ้พวกร้อยขาแฝงตัวหลบอยู่นะครับพรานเลิศเอ่ยบอกทั้งหมดก็ทำตามอย่างว่าง่ายรีบมองสำรวจโดยรอบ เฮ้ยเสียงร้องลั่นออกมาจากปากของเฮียอ้วนพรานเลิศรีบกระโจนตัวเข้าไปหาแล้วกันเอาตัวเฮียอ้วนออกไปอยู่ด้านหลังของเขา เกิดอะไรขึ้นเหรอครับเฮียอ้วน นั่นมันอยู่ตรงนั้นกิ้งกือฉันกลัวเขารีบชี้มือให้ดูพลางพูดขึ้นปากคอสั่น ทำเอาพรานเลิศที่ยืนอยู่ทางด้านหน้าถึงกับมีอาการพูดไม่ออกก่อนที่จะใช้เท้าสะกิดให้มันขดวงแล้วเตะมันออกไปให้ห่างจากพวกเจ้านายนั่งอยู่ เดี๋ยวพวกเราเดินทางกันต่อเลยนะครับแล้วค่อยไปหยุดหาพักกินข้าวกันข้างหน้าพรานเลิศว่าพลางขยับตัวลุกขึ้น ทั้งหมดในคณะของนายจ้างที่เห็นก็พากันลุกตามก่อนที่พรานเลิศจะออกเดินนำทางอีกครั้ง เขาพาคนทั้งหมดเดินลุยฝ่าดง มีบ้างเป็นบางที่ที่จะต้องใช้มีดฟาดฟันเถาวัลย์ แต่เมื่อเดินกันมาได้เรื่อยๆจวนจะถึงที่พักเที่ยงจู่ๆพลันนั้นพรานเลิศก็ยกมือส่งสัญญาณให้หยุด พลางชี้มือบอกให้ทุกคนดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันคือไอ้หลามสีเข้มที่แฝงเล้นอยู่กับกิ่งไม้มันคงรอคอยเหยื่อที่จะผ่านมาทางนี้ พรานเลิศรีบกระชากมีดก่อนจะปาไปปักเข้าที่หัวของมันเสียงดังปึก มันถึงกับตัวงอส่ายหัวไปมาก่อนที่จะร่วงตกลงกระแทกพื้นเสียงดังตุบใหญ่ พรานเลิศรีบเดินเข้าไปกดหัวของมันแล้วดึงมีดออกก่อนที่จะใช้มีดสับลงคอของมันจนขาดกระเด็น ปะไปกันต่อดีกว่าครับพรานเลิศหันมาพูดหน้าตาเฉยก่อนจะออกตัวเดินนำต่อไป เมื่อมาถึงยังใต้ร่มไม้ใหญ่พรานเลิศจึงพาคณะทั้งหมดนั่งพักกินข้าวเสร็จแล้วจึงออกเดินทางกันต่อ ที่สุดก็เดินทางมาจนถึงดงไม้แดงซึ่งเป็นเป้าหมายที่วางกันเอาไว้ ข้างหน้าเป็นดินโป่งซึ่งเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์เหมาะที่จะเป็นอาหารชั้นดีให้แก่เหล่าสัตว์พรานเลิศรีบมองสำรวจหาต้นไม้ที่จะใช้ทำนั่งห้างในคืนนี้ เมื่อได้ต้นไม้ที่หมายใจแล้วพรานเลิศจึงเร่งออกไปหาตัดไม้ไผ่เพื่อที่จะใช้นำมาทำลูกห้างไม่นานคณะของนายจ้างก็เดินตามเข้าไปช่วยใช้เวลากันอยู่พักใหญ่กว่าจะได้ท่อนไม้ไผ่ครบตามจำนวน เพราะครั้งนี้พรานเลิศตั้งใจที่จะทำนั่งห้างขึ้นมา2ที่ เพราะคน5คนไม่สามารถขึ้นไปนั่งบนห้างเดียวกันได้ทั้งหมด ดวงตะวันเริ่มจะบ่ายคล้อยลงไปทุกทีพรานเลิศจึงรีบขึ้นไปผูกห้างอย่างเร่งรีบ โดยกะให้ห้างทั้งสองตั้งอยู่เยื้องๆกันแต่อยู่คนละฟากของดินโป่งพอที่จะใช้สายตามองเห็นกันได้ เมื่อได้ทำการขัดห้างเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรานเลิศจึงพาคณะทั้งหมดออกไปนอกบริเวณโป่งแล้วหุงหากับข้าวกินกันอย่างง่ายๆ ก่อนที่พรานเลิศจะพูดถึงการนั่งห้างในค่ำคืนของวันนี้ คืนนี้เราจะแบ่งกันเป็น2ทีมโดยที่คุณทวีและคุณทนงจะนั่งห้างเดียวกันกับผม ส่วนดาบไม้กับเฮียอ้วนจะนั่งอยู่ด้วยกัน แล้วทำไมผมต้องนั่งกันแค่2คนด้วยล่ะพรานเฮียอ้วนเอ่ยถามขึ้น ข้าตอบแทนพรานเลิศเองก็ได้ว่าก็เพราะว่าเองมันอ้วนไงไอ้ตีอ้วนฮ่าฮ่าทนงเอ่ยตอบทำเอาทั้งหมดพากันขำออกมาลั่น ก่อนที่จะพากันขึ้นไปนั่งบนห้างพรานเลิศก็พูดบอกกับทุกคนว่า ถ้าหากพวกเจ้านายขึ้นไปอยู่บนห้างแล้วถ้ายังไม่ถึงเช้าห้ามลงมาจากห้างโดยเด็ดขาด และอีกอย่างถ้าหากมีใครมาเรียกชื่อหรือร้องเรียกห้ามขานรับโดยเด็ดขาดนะครับพรานเลิศกล่าวก่อนจะมารอยื่นส่งของให้กับเฮียอ้วนและดาบไหม เมื่อเห็นว่าทั้งคู่ขึ้นไปนั่งบนห้างกันได้ดีแล้วพรานเลิศและทั้งสองพ่อลูกจึงพากันเดินเหยียบโขดหินข้ามไปยังอีกฟากของโป่งไม่นานทั้งสามคนก็พากันขึ้นมานั่งบนห้างไปที่เรียบร้อย แสงอาทิตย์เริ่มจะลาลับขอบฟ้าความมืดมิดก็เริ่มเข้ามาแทนที่ทั้งหมดเฝ้ารอดูสัตว์อย่างใจจดใจจ่อ แต่เมื่อเวลาผ่านไปพักใหญ่ก็ยังไม่เห็นมีสัตว์ตัวไหนที่จะลงมากินดินโป่ง อากาศโดยรอบบริเวณเริ่มจะหนาวเย็นลงเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงประมาณตีสองกว่าๆเท่านั้นทุกคนที่ตกอยู่ในอาการง่วงสัปงกพลันต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อจู่ๆมีนกแสกบินวนเวียนอยู่รอบห้างพร้อมกับส่งเสียงร้องโหยหวนจนแสบแก้วหูต่อมาก็มีเสียงตุ๊กแกป่าร้องลั่นมาจากใต้ห้างของดาบไม้และเฮียอ้วน ไม่นานก็มีเสียงจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กดังขึ้นรอบๆทำเอาทั้งคู่แทบเสียสติ แต่แล้วพลันนั้นทั้งคู่ก็ต้องสะดุ้งขึ้นเมื่อเห็นว่าพรานเลิศมายืนมองพวกเขาอยู่ใต้ห้าง นี่พวกเจ้านายไม่ต้องกลัวลงมาข้างล่างก่อน เอาพรานเลิศมาทำไมยังไม่ถึงเช้าเลยดาบไม้เอ่ยถามขึ้น กะตะกี้ผมเห็นคุณสองคนตกใจก็เลยรีบวิ่งมาดูเดี๋ยวเข้าเถิดเดี๋ยวผมจะพาไปนั่งที่ห้างฝั่งนู้นพรานเลิศว่า ทั้งสองทำท่าลังเลใจอยู่ครู่แต่เมื่อพิจารณาแล้วท่าทีของพรานเลิศก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไร ทั้งคู่จึงพยายามที่จะปีนป่ายลงไป แต่ทันใดนั้นพวกเขาถึงกับต้องชะงักเท้าเมื่อพบว่ามีพรานเลิศอีกคนป้องปากตะโกนเรียกอยู่อีกฝั่งก่อนจะพยายามวิ่งมาทางนี้ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเร็วไอ้ตี๋อ้วนรีบกลับขึ้นไปข้างบนก่อนเร็วแต่พรานเลิศที่อยู่ใต้ห้างพลันมองตามด้วยสายตาที่โกรธเกลียวก่อนจะกลายร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่พุ่งกระโจนเข้าตะปบไปยังดาบไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดแต่เดชะบุญที่ดาบไม้เคยผ่านการฝึกฝนมาก่อนจึงทำให้เขาชักเท้าขึ้นได้อย่างรวดเร็วหวิดเกือบถูกกระชากลงไปขย่ำด้านล่างทางด้านพรานเลิศที่วิ่งมาอีกคนนั้นเขาหยุดชะงักกึกก่อนจะพยายามวิ่งกลับไปยังห้างแต่ทว่าไอ้สมิงเสือโคร่งมันไม่ยอมจะปล่อยเหยื่ออันแสนโอชะให้หลุดมือไปได้ง่ายๆมันรีบกระโจนตัวเข้าไปหาพรานเลิศอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงหากระสุนปืนของดาบไม้ที่ใช้ปืนพกสั้นออโตเมติกบาเลตต้าขนาด 9 มม.ยิงเข้าใส่ตรงตัวเสืออย่างไม่ยั้ง แต่เขาเองกลับต้องอ้าปากหวอเมื่อคมกระสุนมันไม่สามารถจะเจาะผ่านผิวหนังของมันได้เลย พรานเลิศที่กำลังวิ่งไปได้เพียงไม่กี่ก้าวจำต้องหันตัวกลับมาก่อนจะยกปืนขึ้นมากั้นเมื่ออุ้งเท้าขนาดเท่าชามข้าวกำลังจะตะปบเข้าที่หัวของเขาอยู่แล้ว เสียงของสองขาหน้าที่กระแทกเข้ากับปืนจนตัวเขาล้มหงายนอนอยู่ใต้ท้องของมันเสียงคมเขี้ยวที่กัดอยู่ที่ปืนดังกรอบแกบพรานเลิศไม่แม้แต่จะมีสิทธิ์ขยับตัว และต่อมาอีกไม่นานน้ำหนักตัวที่มหาศาลก็กดทับจนปืนที่ยันอยู่อัดเข้าไปติดอยู่ที่ซอกคอของพรานเลิศ เขาพยายามดิ้นรนสุดชีวิตและกำลังที่จะขาดอากาศหายใจอยู่แล้วแต่พลันนั้นก็มีเสียงสวรรค์ดังขึ้น เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวมันถึงกับสะดุ้งขึ้นสุดตัวเมื่อถูกลูกกระสุนของปืนไรเฟิลขนาด 3006 แรงยิงระดับล้มช้างเจาะอัดเข้าไปที่ดวงตาข้างซ้ายส่งเสียงร้องดังโฮเสือใหญ่ร้องคำรามก้องออกมาอย่างเจ็บปวดก่อนที่พรานเลิศจะสามารถสลัดตัวม้วนกลิ้งออกมาจากอ้อมกอดของพญามัจจุราช หลังจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกหลายนัดส่งกลุ่มลูกกระสุนแหวกอากาศพุ่งไปกระทบร่างของเสือร้าย ถึงแม้ว่าลูกกระสุนจะไม่สามารถเจาะทะลุเนื้อหนังของมันได้แต่ด้วยแรงกระแทกอันมหาศาลก็ทำให้มันเจ็บปวดจนต้องคำรามลั่นออกมาเสียงดัง และก่อนที่เสียงปืนนัดสุดท้ายจะหยุดลงเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นมีดหมอลงอาคมของพรานเลิศที่ได้ผ่านการปลุกเสกไว้แล้วก็แทงฉึกเข้าไปที่ต้นคอของมัน เสือสมิงร้องคำรามออกมาอย่างเจ็บปวดมันค่อยๆหันกลับมาแต่ทว่าพรานเลิศกลับกระชวกคมมีดเข้าออกอย่างไม่ยั้งส่งผลให้เลือดที่กระเชาะออกมาเลอะเปอะทั่วมือและใบหน้าของเขาจนเต็มไปหมดส่งผลให้เสือร้ายหลายพาดก่อนล้มตึงสิ้นใจตายลงไปตรงนั้นทันที พรานเลิศเป็นยังไงบ้าง คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เสียงตะโกนถามจากทวีดังขึ้น ครับนาย ผมไม่เป็นอะไรพรานเลิศเอ่ยตอบก่อนจะยกมือขึ้นโบกส่งสัญญาณว่าเขาไม่ได้รับอันตรายอะไร พรานเลิศค่อยๆเดินโซนเซปีนกลับขึ้นไปบนห้าง ทวีและทนงรีบเข้ามาช่วยเหลือทำแผลให้ เมื่อสำรวจดูตามร่างกายแล้วก็ไม่พบบาดแผลอะไรมากมาย มีเพียงแต่รอยขีดข่วนจากกรงเล็บเสือเท่านั้น ค่ำคืนอันระทึกขวัญผ่านไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ไม่นานก็ได้ยินเสียงไก่ป่าที่พากันขานขัน ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มที่จะมีแสงส่องลงมาแล้วทำให้มองเห็นบริเวณได้โดยรอบ ทั้งหมดต่างพากันเดินลงมายังร่างของเสือสมิงที่นอนตายแน่นิ่งอยู่ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะไอ้สมิง พรานเลิศพูดขึ้นพลางยกเท้าเตะไปที่ซากเสือตัวนั้นข้อหาลิอาจจะมากินพรานเลิศ หลังจากนั้นคณะทั้งหมดก็พากันเดินทางกลับออกจากป่าดงไม้แดง พวกเขาใช้เวลาเดินทางเพียง1คืนกับอีก1วันเท่านั้น ก็สามารถทะลุออกมาจากป่าได้ ในค่ำของวันนั้นทั้งหมดก็พากันเดินทางมาถึงบ้านของพรานเลิศ คืนนี้พากันพักที่บ้านผมอีกสักคืนนะครับนาย ไม่เป็นไรพรานเลิศ เดี๋ยวฉันต้องมีธุระที่จะต้องไปทำต่อในเมือง คุณทวีเอ่ยขึ้น ก่อนจะยื่นซองถุงเงินค่าจ้างในส่วนที่เหลือให้ เมื่อพรานเลิศได้รับค่าจ้างแล้ว ทางด้านนายจ้างก็ขอตัวลา มุ่งหน้ากลับเข้าสู่เมืองหลวงต่อไป